ครับ วันนี้เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ เรามาทำงานสบู่กันบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสาธิต แกะสบู่ เป็นรูปผลไม้ขนาดเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะครับ อันนี้ครู ระบายสีเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นกล้วย นะครับ แต่ว่าเวลาครูทำเนี่ยเดี๋ยวจะ ให้เป็นขนาดที่ใหญ่กว่าของที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้สะดวกในการมองเห็นสบู่ที่ใช้ก็จะเป็นสบู่สีขาวแบบนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลย เอาเป็นแอปเปิลก่อน ง่ายหน่อยนะครับแอปเปิลก่อนนะง่ายสุดนะครับทรงกลม เราก็ตัดสบู่เป็น ทรงกลมครับ เดี๋ยวครูตัดชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ เราไปย่อส่วนเอาเอง ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหรือสี่เหลี่ยมเต๋าก่อน ส่วนที่เหลือตรงนี้เราไม่ทิ้งนะครับเราแกะเป็นผลไม้เล็กๆได้อีกเก็บใส่กล่องเอาไว้นะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าก่อน แล้วก็เกลาเป็นทรงกระบอกทรงกลมนะครับ อันนี้อย่างที่ครูเกริ่นนะครับว่าขอทำไซส์ใหญ่นิดนึงเพื่อสะดวกในการมองเห็นนะครับ จะได้ทรงคล้ายๆอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็เกลาด้านบนครับ เกลาให้โค้งลง <coughs> ทรงนี้ใกล้เคียงกับแอปเปิลส้มใกล้เคียงกันนะครับ ค่อยๆปาดค่อยๆเจียนลงไปครับ ประมาณนี้นะครับด้านล่างเกลาให้มันเล็กลงกว่าด้านบนเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆปาดลงไปครับ ตรงนี้เป็นเหลี่ยมเราก็ค่อยลบนะครับ ค่อยๆเจียนออกไป เวลาจับพยายามอย่าจับแบบนี้นะครับเพราะว่าการควบคุมมีดจะค่อนข้างควบคุมยากจับแบบนี้เลยครับ จะได้ประมาณนี้นะครับสังเกตนะครับว่า ด้านล่างเนี่ยจะเล็กกว่ากลมเล็กกว่าด้านบนนะครับ เหลี่ยมตรงนี้เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับจากนั้นเราก็ใช้มีดปลายแหลมครับ คว้านสบู่ด้านบน ให้เป็นรูปกรวยเล็กๆนะครับไม่ต้องลึกนักนะครับ ไว้สำหรับใส่ก้าน แต่งปากกรวยให้เรียบนะครับ ไม่ต้องลึกไม่ต้องกว้างนะครับ แล้วก็เกลาแต่งขอบ ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่าง เหมือนกันนะแต่ทำให้มีขนาดเล็กกว่าด้านบนนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ กลมแล้วทีนี้ ผิวด้านข้างมันจะไม่เรียบใช่ไหมครับเราใช้กระดาษทิชชู่ เช็ดครับถูเบาๆนะครับ หรือว่าผ้านิ่มๆก็ได้นะครับค่อยๆเช็ดค่อยๆถูคลึงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าคลึงแรงนะครับถ้าคลึงแรงแรงที่เราบีบเข้าไปในสบู่ที่นิ่มๆมันก็จะแตกเสียรูปทรงนะครับ ค่อยๆถูค่อยๆเช็ดไป บางคนบอกว่าใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆได้ไหมได้นะครับได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดเนี่ย ผิวสบู่มันก็จะทำให้เกิดเงานะครับทีนี้เวลานำไประบายสีสีจะไม่ค่อยซึมครับ แต่ข้อดีคือทำให้ผิวสบู่เนียนเรียบเร็ว นะครับข้อเสียคือสีสบู่จะไม่ค่อยซึมก็เวลาเราย้อมสีนะครับระบายสีเข้าไปเนี่ยสีจะไม่ค่อยซึมนี่จากประสบการณ์ที่ครูทดลองมานะครับ ใช้ทิชชู่นี่แหละครับทิชชู่แห้งนี่แหละ ทิชชู่เปียกก็คล้ายๆคุณสมบัติคล้ายๆกับผ้าเปียกอะครับ ค่อยๆถูไป เนี่ยครับ ค่อยๆถูค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยนะครับเกลี่ยให้เรียบ ถูก็ไม่ต้องออกแรงมากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเช็ดอย่างเงี้ยเบาๆอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ผิวจะไม่ค่อยเรียบ ออกแรงนิดนึงแต่ก็พอประมาณพอให้ผิวมันเกลี้ยงนะครับ เนี่ยครับเริ่มได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาแต่งอีกรอบนึงครับ นี่ครับแอปเปิล นะครับทรงแบบนี้ ด้านล่างด้านบนนะครับ นะพอระบายสีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวระบายสีเสร็จแล้วเราไปเคลือบเงาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วใส่ก้านนะครับ ประมาณนี้ครับ แอปเปิลเสร็จแล้วนะ ต่อไปผลไม้ชนิดต่อไปครับผลไม้ชนิดต่อไปนะครับ กล้วยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัดสบู่เป็นแท่งยาวๆนะครับ ตัดแบ่งครึ่งครับ อันนี้ถ้าเรายังไม่ชำนาญ อย่าตัดแบบนี้นะครับ ให้หาเขียงมานะครับ เพื่อเป็นการ save ตัวเอง สบู่ที่เหลือก็เก็บใส่กล่องไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไม่ให้มันแข็ง สบู่พวกนี้เวลาโดนลมมันจะกรอบ แห้งกรอบเร็วนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับเกลาไว้เป็นทรงกลม ลบเหลี่ยมก่อนครับ ขนาดเนี่ยเราก็สามารถจะย่อส่วนได้ตามต้องการนะครับ นี่ครูทำให้มีขนาดใหญ่นิดนึงเพื่อให้เราได้มองเห็นชัดเจนขึ้น เพราะถ้าเล็กไปสบู่สีขาวมันจะมองไม่ค่อยถนัดนะครับ เกลาทรงเลยครับ เกลาปลายอีกด้านนึงให้แหลม กล้วยจะเกลาง่ายหน่อยนะครับ ไปแค่ทรงยาวๆ ด้าน โคนตรงนี้นะครับ ก็ทำให้มันเล็ก โดยการเสาะควานอย่างนี้ครับ ทำก้านของผลนะครับ ค่อยๆคว้าน เสาะควานตรงนี้ให้เล็กลงนะครับ เราแต่งโคนตรงนี้ให้โค้งมน เดี๋ยวเวลาเราถู จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงไหนเป็นเหลี่ยมก็พยายามเกลาแต่งออกนะครับ ใช้วิธีขูดแบบนี้ก็ได้ครับ ขูดแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา เกลาให้กลมนะครับ แล้วก็แต่งปลายผล ใช้ทิชชู่เช็ดเหมือนเดิมครับ ให้ผิวมันเรียบ อันนี้อย่าบีบแรงนะครับ ถ้าเราจับแรง เพราะเนื้อสบู่มันจะนิ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันทำให้สบู่นี่แตกได้ หรือว่าเสียรูปทรงไปนะครับ ค่อยๆเช็ด ได้แล้วครับ กล้วย อันนี้ที่ระบายสีแล้วนะครับ นี่ยังไม่ระบายสี เดี๋ยวเราไปเติมสีรอบ2ได้อีกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูผลไม้ต่อไปครับ ต่อไปเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วง ก็ตัดสบู่ออกมาเป็นแท่ง แล้วเกลา รอบเหลี่ยมครับ ถ้าเราใช้ตรงมุมนี่จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะทรงมันจะโค้งอยู่แล้ว เริ่มต้นเนี่ยเกลาให้มันกลมก่อนครับ ด้านนี้เราจะให้เป็นโคนผล เกลาให้มันโค้งนิดนึง ปลายเกลาสบู่ให้เรียวนิดนึงนะครับ ตรงปลายนี้ให้มันโค้งหน่อย ค่อยๆขูด ค่อยๆแต่งนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผิวยังไม่เรียบใช่ไหมครับ เราค่อยๆขูดแต่ง ด้านบนจะอ้วนนิดนึงนะฮะ ส่วนนี้จะอ้วนหน่อย ปลายจะเรียวนิดนึง ปลายให้เรียวสอบลงนะครับ เอาละประมาณนี้เราใช้ทิชชู่เช็ดเหมือนเดิมครับ ค่อยๆถูจนกว่าผิวมันจะเนียนเรียบนะครับ ได้เลยครับมะม่วง นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลไม้ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นชมพู่แบบนี้นะครับ จะมาตัดสบู่เป็นแท่งก่อน ตัดสบู่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ประมาณ ไซส์นี้ประมาณเซนหนึ่งนะครับ เราก็เกลาเป็นแท่งกลมเหมือนเดิมครับ เป็นแท่งกลมๆแบบนี้ นะครับ จากนั้นเกลาด้านบนให้เรียวเล็กลงนะครับ ให้เล็กกว่าด้านล่าง เราจะต้องเกลาแต่งเป็นโคนผลนะครับ เอาให้โค้งครับ ชมพู่จะไม่มี ขั้นตอนอะไรมากมายนะครับ คล้ายๆตรงนี้นะครับด้านบนนะ ทีด้านล่างตรงนี้เกลาให้โค้งเหมือนกันครับ โค้งเข้าจะเกลาแบบนี้หรือจะเกลาจากล่างขึ้นบนก็ได้นะครับแต่ครูถนัดจาก แบบนี้มากกว่าครับ เราคล้ายๆทรงระฆังคว่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เซาะด้านข้างนี่ครับ ให้มันคอดเข้าไปนิดนึง ออกทีละนิดนะครับ ให้มันสอบเข้าไป วาวเข้าไปนิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มากรีดด้านล่างให้เป็นกรีดโค้ง4ครั้งนะครับ มองเห็นไหมครับ แล้วก็เซาะสบู่ ข้างล่างนี้ออก ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถูครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับชมพู่ นะครับ ด้านล่างด้านบนนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะ นำผลไม้ที่แกะสลักวันนี้ที่ทำวันนี้นะครับไประบายสีแล้วก็มาจัดลงภาชนะ ทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองไปฝึกดูครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ